เนี่ย แพมสั่งมาให้เรากิน
ใคร
แพมสั่งมา
ใครสั่ง
แพม ไม่รู้เหมือนกันนี่
แพมเหรอ
อืม อยู่ดีๆก็สั่งมาให้เรากิน อืม
แต่หนูไม่หิว
หนูไม่หิว
อ่ะช็อกโกแลตเหรอ
น้องก็เต็มเต็มเลยอ่ะ
มันเต็มเลยเหรอ
อืมเยอะมากอ่ะชิมเลย
หนูจะเอาตัวนี้ออก
เอาไม่ออกนะเอาช็อกโกแลตอย่างเดียวอ่ะลองดูอ่ะ
เนี่ย
ช็อกโกแลตก็อร่อย
เขาบอกว่ามันเป็นช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ช็อกโกแลตฝอยทอง นี่ไงช็อกโกแลตฝอยทองเหมือนนี่ เยอะเหมือนในรูปเลยนะ นี่
ดนตรีอ่ะ
อร่อยไหมทีเนี้ย อืม
จะสีไม่ถูกอ่ะ
นี่ก็มีแล้วไงเนี่ย ก็มีเหมือนกันนี่
ทำแล้วคุณล่ะ
ดีคุณไม่ได้พูดมันเป็นหมา อืม กินอีกไหม
แต่ วิธีแต่หนูจะเอาแค่ แค่เอา เอาช็อกโกแลตเรียง
ดูนะ ดูดูเดี๋ยวให้คนดูดูใช่ไหม อืม
เราฝากด้วย
เดี๋ยวกองด้วยโอ้โห อร่อยเฉย
เนี่ย เดี๋ยวหนูปิดตัวนี้ก่อน
อือหือ มันเข้ากันเฉย บอกคนดูหน่อยสิ ว่าเป็นยังไงชิมแล้วนะ บอกคนดูในกล้องเลยสิ
อร่อย
ว่าอร่อยไหม ชิมแล้วเป็นยังไงเนี่ยนะ
มัน
รสชาติเป็นยังไง
อืม มันเอาฝุ่นเลย
หืม
มันเอาฝุ่นเลย
แปลว่าอะไร
มันคือคือ
มันอร่อยไหม หวานไหม
หวาน
หวานอร่อยไหม
อร่อย
โอ้โหโอเค หวานอร่อย ผ่านนะ
ผ่านเลย
ให้กี่คะแนน
หนึ่งสอง
ให้สองคะแนน คะแนนเต็มอะไร
สิบบาท
คะแนนเต็มสิบให้ให้กี่คะแนน สองคะแนน
สองคะแนน
โอ้
นี่
มันน้อยเกินไป ให้สิบได้ไหม สิบไหมสิบคะแนนไหม
สิบ
เออโอเค อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย